สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Kradiz Gaming ครับ วันนี้นะครับอ่าผมจะมาในส่วนของอัปเดตนะครับตัวละครใหม่นะครับ จูโน่นะครับผม หรือว่าจุนนั่นเอง สาวน้อยที่เหมาะกับ สายฟาร์มมากๆเลยนะครับผม อ่า ซึ่งความสามารถเบื้องต้นของเธอนะครับก็คือเป็นการโจมตีเวทระยะไกลเนาะ อ่า ส่วนของ skill class นะครับจะเป็นการ มอบนะครับดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้ง ปาร์ตี้นะครับผม เป็นเวลา ห้า วินาทีเนาะ แล้วก็ passive ประจำตัวคือ ถ้าเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ ดูดเลือด แต่มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ซึ่งตัวละครนี้เหมาะกับสายฟาร์มสำหรับพวกที่ประมาณว่าไม่อยากเสียยาดูดเลือดเนาะ ก็ในส่วนของการ์ดนะครับ ที่มีมาใหม่เดี๋ยวเบื้องต้นผม
グランウェポンを召喚したいときは私に言ってね。
แนะนำการ์ด เอส เอส อาร์ ก่อนนะครับผม ใบแรกนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันที่ใบนี้เลย
何をそんなに見ているの？もしかして私のこと？何をそんなに見ている
อันนี้คือโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ใบ้ศัตรูด้วย
の？もしかして私のこと？
ส่วนการเวพอนนี้ก็คือ เหมือนกันครับ อย่างที่เห็นก็คือใบ้หกวิอันนี้จะเป็นใบ้เก้าวิเนาะ
どうしたの？顔に何かついてる？
แล้วก็ passive ก็คือ ต้านทาน
せっかく来てくれたし、
การล็อกนะครับก็คือ
お話でもする？
by binding ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ใบนี้ โอ้ใบนี้ค่อนข้างดีนะ
せっかく来てくれたし、お話でもする？
ก็คืออ่าเรียก ตุ๊กตาออกมานะครับ
ねえ、この間みたいに面白い話してくれない？
แล้วก็ ลดเกราะศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็สาบศัตรู
ひょっとして、
มีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะสาบศัตรูเป็นเวลา
ちょっと言いにくいこと？
สิบ วิ มันจะเหมือนอ่าตัวเยลลี่ของตัวน้องเมย์แหละครับ อันนี้ก็จะเป็น
この間みたいに面白い話してくれない？
เสก อ่าหุ่นปีศาจออกมาเนาะ ส่วน passive ก็คืออ่าเพิ่ม critical damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
そんなに見られたら恥ずかしいかも。
แล้วก็มาใบนี้ อ๋อ
ちょっと言いにくいこと？
อันนี้ก็เหมือนกันครับ เรียก
どうしたの？
อ่า เขาเรียกว่าอะไรตุ๊กตาออกมาเนาะตุ๊กตา
顔に何かついてる？
แล้วก็ลด damage ศัตรู แล้วก็ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
何してるの？
ที่จะสาบศัตรูเนาะ ส่วน
そんなに見られたら
การ การ ulti นะครับ
恥ずかしいかも。
ก็คือจะเปลี่ยนเป็น damage หมู่แทนเนาะ แทนการเรียกเนาะ
どうしたの？ぼーっとして。
แล้วก็เมื่อ อ่า passive เนี่ยเป็นเหมาะกับ สาย arena แล้วก็คือลด
本なら好きに読んでいいよ。
อ่า attack ศัตรูนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินะครับ เมื่อเข้าสู่
ひょっとして
การต่อสู้เนาะ
ちょっと言いにくいこと？
ก็ใบนี้
せっかく来てくれたし、お話でもする？
นี่ก็ทำ damage นะครับ เป็น damage เดียว
何をそんなに見ているの？もしかして私のこと？
ยิ่งศัตรูเลือดน้อยเนี่ย มันก็จะยิ่งตีแรงนะครับ
ねえ、この間みたいに面白い話してくれない？
อันนี้จะเป็นแปลงร่างเนาะ ก็จะเหมือนตัวหนึ่งก็คือเพิ่ม normal damage
何か面白いことでもあった？
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ skill เวลาใช้ตอนแปลงร่าง ก็จะ อันนี้จะกลายเป็น skill หมู่เนาะ
どうしたの？
แล้วก็เพิ่ม critical เวลาต่อสู้กับ
顔に何かついてる？
player
えーっと、何か話したいことでもあるの？
แล้วก็เวลาต่อสู้กับ R เวลาต่อสู้กับ player นะครับ จะได้สถานะ
何してるの？
critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ critical rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เดี๋ยว
どうしたの？
หลักๆก็คือสี่ใบนี้ก่อน
顔に何かついてる？
จริงๆตัวนี้เขาน่าจะทำมาเพื่อ พี โอ พี เนาะ แล้วก็ที่เข้ามาก็คือเป็นดันเจียนพิเศษ
ああ、女
สำหรับตัวละครนะ
神様。今日もお姉様を観察。こんにちは。こちらに支援に来ていました。
ก็ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ เป็นการ์ด skill นะ ที่เขาแจกนะ ใช่ ส่วนอันนี้จะเป็นเพิ่ม จะเหมือนกับของสายสาย แสงเนาะก็เพิ่ม damage มืดถ้าเต็มก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ dungeon เขาจะมีอยู่ normal กับ hard เนาะสอง สองด่าน normal กับ hard เป็น ยี่สิบ ด่านพอดีนะครับ dungeon ก็ไม่ไม่ยากมากนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ dungeon อัปเดตใหม่ก็คือ dungeon นี้ครับ อ่า dungeon Surveillance ก็อย่างที่เห็นครับได้คะแนนเฮ้ย ได้รางวัลตาม ตามคะแนนที่ทำได้เนาะ คะแนนสูงสุดที่ทำได้นะ แล้วก็มีต่อมาเป็น dungeon ใหม่ครับผม นี่เป็น dungeon นี้เลย อ่า นี่ครับ เวลาเราลง dungeon พวกนี้เนาะเราจะมีโอกาสได้ gemstone อันนี้เนาะ ซึ่งอันนี้เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ อันนี้เอาไว้อัปเกรด เอาไว้อัปเกรด grand weapon ของเราเนาะมาที่หน้านี้ อ่า grand weapon ของเราเนี่ยจะมี อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อน อ๋อเขาจะมีอันนี้อืม
友達。
มันคือการ
理解できないコマンドです。
อัปเกรดนะครับซึ่ง ขั้นหนึ่งนะครับจะมีอยู่สาม ก็คือสิ่งที่ใช้ก็คืออันพวกนี้เนาะ ก็คือที่ได้จากดันเมื่อกี้ครับ
警備システム発動。
อ่า
敵を除去。
ซึ่งเมื่อเราปลดล็อกแล้วเราก็จะได้ค่าสถานะพวกนี้ด้วยนะเนี่ย ได้ damage บอสเพิ่มขึ้นห้าร้อย มี cri มีเกราะ อ่า ก็คือแต่ละใบก็ต่างกันนะครับ
アルセア。ここに昔アルセシステム。ほら、牛乳よ。警備システム発動。敵を除去。
อ่าอันนี้ก็จะเป็น เพิ่มความเก่งขึ้นมาอีกเนาะ มาสถานะนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรม กิจกรรมล็อกอินรายวันก็จะแจกพวกของเอาไว้อัปเกรดตัวละครใหม่เนาะ แล้วก็จะมี บอสใหม่ เป็น บอสใหม่นะเป็นตัวละตัวมืดเนาะ อ่านี่บอสตัวนี้ก็ สามารถลงได้นะครับ เพื่อแจกการ์ด เดี๋ยวนะ ก็เหมือนตัวอื่นครับ แต่ว่าการ์ดนี้มันก็แค่ลด ลด damage ก็คือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มก็แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่นานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ บอสใหม่แล้วก็อา dungeon เนื้อเรื่องใหม่นะครับสำหรับการ์ดธาตุมืดเนาะตัวละครนี้ อ่าซึ่งใช้เหมือนกันครับก็คือใช้ เอ พี มาลงเนาะ ก็จะได้พวกของอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปครับก็จะเป็นอ่าดัน
どんな時も精一杯取り組むように。
ดันฝึกฝนครับจะลดเหลือแค่ครั้งเดียวแต่ว่าของนี่คือได้เพิ่มขึ้นสามเท่านะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือมีโอกาสได้ อันนี้เพิ่มนะครับผม อ่าซึ่งสำหรับ ผมว่ามันดีขึ้นเนาะอันเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกล่องมิส t ต r รี่ที่ได้เมื่อ กิจกรรมคราวก่อนครับมันจะเปลี่ยนเป็น หินสุ่มแทนเนาะเพชรสุ่มแล้วกันเพชรสุ่ม ได้สิบอันนะครับ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะผม ก็คือโค้ดประจำเดือน มกรานะครับผม ก็คือเข้ามาที่นี่เนาะ ตรงนี้แล้วก็มาที่นี้ อ่าแล้วก็นี้ โค้ดเนี้ยจะสามารถนะครับใช้ได้ถึง อ่า วันที่สามสิบเอ็ดเนาะสามสิบเอ็ดมกรา โอเคใส่โค้ดไปเดี๋ยวผมจะวางไว้ใน description แล้วกันผม อ่า เมื่อใส่แล้วเราจะได้อะไรใช่ไหมครับนะไปดูกัน
お知らせがたくさんありますよ。
นี่ครับเพชรพันเพชรแล้วก็ อันนี้นะครับสิ่งเติม เอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบอัน มีจำกัดเวลาด้วย ยี่สิบเดือน ก็อันนี้ จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้อีก ห้าร้อยอันเนาะ เอาไว้แบบว่าอัปเกรดตัวละครใหม่
お望みとあらば、どこへでも。
หมดเขตวันที่หนึ่งเดือนสองอ๋อ หมดเขตวันที่หนึ่งกุมภานะครับผม ก็เรามาดูกล่อง อันนี้ เฮ้ย เราไม่สามารถเลือกตัวใหม่ได้ฮะ ให้ผมนึกว่าสามารถเลือกตัวใหม่ได้ก็เลยดองไว้ โอเคนะครับ ไม่ได้นะครับผม กล่องพวกนี้ไม่สามารถเลือกตัวใหม่ได้เนาะ เอาล่ะ เรามาลอง เสี่ยงดวงกันนะครับผม รอบนี้
いらっしゃい。待ってたよ。
แต่เหมือนเขาเพิ่มเรทขึ้นมาอยู่นะครับ โอเค เราไปนี้ก่อนเลย ไปเลย เฮ้ย การได้ของดี เฮ้ย โอ้โห แต่มันเป็นของสายแท้งอะดิครับ โอเค ก็ดีกว่า เฮ้ย ได้เครื่องประดับสองอันนะ แต่ว่าเป็นเกรด อาร์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับผม นี่มีสุ่ม สามสิบวันนะครับ
何をそんなに見ているの？
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใบใหม่ด้วยเดี๋ยวผมลองดูกัน
もしかして私のこ
อ๋อ มีโอกาสได้ด้วย โอเค
と？ねえ、こん
ไปเลย
行こう。
เฮ้ย ครั้งแรกมี เฮ้ย ครั้งแรกก็มาเลยนะผม ไปแล้ว ไปแล้ว ขออย่างเดียวคือ เป็น เป็นแกนไอคอนใหม่เนาะ ไม่ใช่แบบ อาร์ติแฟกต์อะไรเงี้ย จริงๆตู้ artifact กับตู้นี้มันควรจะแบบแยกกันเนาะ โอ้โห จบเกมเลย
魂を呼ぶ強い力を感じる。
อืมใบนี้มีแล้วนะครับผม อ๋อ ได้ใบใหม่ด้วย อืม ไปอีก
はあ？
ไม่นี้น่าจะเกลือ ไปเลย ข้ามไปเลย
古代の。
私は。
แต่นี่แบบของตัวใหม่ยังไม่ออกเลยนะ สุดจริง
マロ。
เฮ้ย เฮ้ย มาอีก มาอีกหนึ่ง สามสิบโลนะครับ ได้นะ ได้เอสอาร์สองใบ ครับ เฮ้ย artifact อีกแล้ว อะไรเนี่ย
魂を呼ぶ強い力を感じる。
ใบนี้ อ๋อยังไม่มีโอเค โอ้โห โอเคครับ เรามีกดได้ห้าครั้งเนาะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เสี่ยงดวงแล้วกัน
行こう。
เฮ้ย ครับ เฮ้ย มา รัวรัว อันนี้แกนเนพอนแน่นอนครับ แต่จะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะ อืม ไอ้นี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ ธาตุมืด ตัวใหม่ครับ โอเค ไม่ใช่การ์ดแปลงร่างครับ
呪いの王だ。
โอเค ไปครับ ครั้งที่สอง น่าจะเกลือนั่นแหละ เกลือก็ข้ามไปได้เลยครับ
マスター。
ได้อีกสามรอบนะ
マロ。
มาไหม มาไหม เออ โอเคครับ
新しいメンバー。
อืมได้อีกสองครั้ง
はあ。
จะโอ้โหห้าครั้งจะได้ใบเดียวจริงเหรอ นี่น่าจะเกลือแล้วเนี่ย โอ้โห เอสอาร์ใบเอสอาร์ใบเดียว
悪い奴らには呪いのクッキー。
マロ。
อืม มีโอกาสได้นะเนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ย ได้หรือเปล่านะ เฮ้ย น่าจะได้นะ โอ้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เลทมึงหรือเปล่า
この私に出会えるなんて。
โอเคครับ หมดไปห้า หมื่นห้าพันเพชรเนาะ ได้เอสอาร์มาสองใบ ซึ่งหลุดเลทไปใบหนึ่งเลยนะ ผลกำไรวันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้นะผม ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ